โอ้ย พี่น้อง กำลังมานะคะ กำลังมา หิมะกำลังมา ตาดคักแน่ หนาวขนาดพี่น้อง ตอนนี้หนาวนะคะ โอ้ โชคดีนะนี่ ข้อยอยู่บ้านนี่ <laughs> เพราะว่าหยัง หนาวค่ะ กำลังลงเลยนะคะ บางหม่องตอนนี้หิมะหนักเลยนะคะ เขาบอกเลยว่าไปไหนมาไหนต้องให้ระวัง มันมาแล้วนะคะ พู้นพี่น้อง โอ้ย ลอยละลิ่วปลิวละล่อง คักคักคัก <laughs> หนาวหลายนะคะ โอ้ ถ้าอย่างนี้ท่าทางจะตกทั้งวัน พู้น ผู้ทำงานก็ทำงานไปนะคะ ผู้ออกไปทำงานก็ไป โอ้ ข้อยเลยโตนนก ทำไมไม่ไปที่อื่นก่อน ค่อยกลับมานี่ เพราะว่ามันหนาว เห็นบ่คะ หนาวแฮง หิมะกำลังลง ข้อยสิเว้าหยังให้เจ้าฟังดีเนาะมื้อนี้ ข้อยเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปก็ต้องเอา เว้าเป็นโตเจ้าของนี่แหละไป อุ้ย ลมแฮงพี่น้อง นึกสภาพไปอยู่ข้างนอกเด้อ ลมๆ แบบนี้กับหิมะมากับ อัน -2 องศานี่ หมู่เจ้าว่า โอ้ ค่ะ เพราะว่าเบิ่งข่าวนะคะ ทางแถวทางเยอรมนีตอนนี้ หิมะตกหนักนะคะ หิมะตกหนักแฮง โอ้ย ตาเหลือโตนเด้ บวกกับโควิดหลายๆ นี่พี่น้องเอ้ย เทิงเหลือโตนหมดสู่คน ลมนะคะเนี่ย ลม สังเกตได้เลย เพราะว่าหิมะมันว่อนไปว่อนมา นี่คือลม ลมแฮงอยู่นะคะ ลมแฮง พู้น ไม่ธรรมดา มาแล้วนะคะ มันมาแล้ว พู้นแล้ว อยู่เฮือนก็อัดคลิปไปนะคะ ส่งอันลงไปในช่องทีทีไททุ่งกุลานะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ เข้าไปเบิ่งได้นะคะ โอ้ มาแล้วพี่น้อง ว่อนๆ มาเลย ปลิวว่อนมาเลยนะคะ โอ้ ถ้าลงอีก ถ้าลงหนากว่านี้ ถ้าแบบนี้นะ บ่โดนจะขาวทั้งพื้นดิน ดินบ่ว่ามีแต่ปูน จะขาวไปหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า หลายแฮง <laughs> ข้อยก็ลงให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะ เจ้าก็เบิ่งได้นะคะ บางคนเพิ่นว่า เอ๊ะ หิมะมันเป็นจั่งใดเนาะ บ้านเฮานะคะ เมืองร้อนเนาะ บางหม่องบ่มีหิมะ มันก็เป็นขาวๆ คือปุยนุ่นนี่ เบาๆ บางๆ นะคะ มันจะเบามากเลย เบาๆ นิ่มๆ นะคะ ผู้เว้าเคยเอาไปใส่น้ำแข็งกินอยู่เด้ เอาหิมะไปใส่น้ำหวานกินอยู่เด้ เคยอยู่นะคะ พอดีคลิปดันเอาออก ว่าซั่นสิให้เบิ่งอยู่ ปู๊นพี่น้อง ปะโต เยอะนะคะ เยอะ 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 โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ ขอบอก เบิ่งต้นไม้บ่มีใบ สังเกตเมืองหนาวเบิ่งง่ายๆ นะคะ ถ้าต้นไม้บ่มีใบนี่คือหนาวจัดนะคะ เพราะบ่มีแสงแดด เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเป็นหน้าสปริงนะคะ แดดก็จะมา ใบไม้ก็จะเกิดนะคะ ก็จะเขียวขจีนะคะ ตอนนี้ยังหนาวแฮง คักพี่น้องคัก ข้อยเลยโตนนกบินไปบินมาอยู่ มันหนาวนะคะ มันหนาว หนาวแฮงนะคะ แค่นี้นะคะพี่น้อง มาหาเบิ่งกันนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ